สีเขียวมาวางข้างล่าง นะครับผม เอาส้นสีเขียวพับสีแดงลงมาครับผมพับสีแดงลงมานะ ก็ ดัน บ่วงสีเขียวขึ้นก็ หักพับลงมา มาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วงนะครับ นี่ สีแดง พอมาบ่วงสีเขียวพับสีเขียวมานะครับ นี่ สีแดง พอมาบ่วงสีเขียวพับสีเขียวมา แดงปลายส้นสีแดงก็อ้อมมา ด้านหลังยัดเข้ารูนะครับผมแดงปลายส้นสีแดงก็อ้อมมา ด้านหลังยัดเข้ารูนะครับผมครับ ประกบเข้ากันครับผม นี่ครับ เชือกเส้นสีเขียวข้างล่างนะครับผมเอาสอดมาเข้าบ่วงข้างบน ครับผม ปลายส้นสีแดง เรียบร้อยง่ายๆครับผม มาดูช้าๆใหม่นะครับผม แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอนเองปลายส้นสีแดงก็อ้อมมา ด้านหลังยัดเข้ารูนะครับผม แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอนเชือกเส้นสีเขียวข้างล่างนะครับผมเอาสอดมาเข้าบ่วงข้างบน ครับผม ปลายส้นสีแดงมาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วงครับ ประกบเข้ากันครับผม นี่ครับ นะครับ นี่ สีแดง พอมาบ่วงสีเขียวพับสีเขียวมา จับเอาเชือกเส้นสีเขียวที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาครับผม เรียบร้อยครับผม อีกรอบ เรียบร้อยง่ายๆครับผม มาดูช้าๆใหม่นะครับผม เรียบร้อยง่ายๆครับผม มาดูช้าๆใหม่นะครับผม เชือกเส้นสีเขียวข้างล่างนะครับผมเอาสอดมาเข้าบ่วงข้างบน ครับผม ปลายส้นสีแดงเชือกเส้นสีเขียวข้างล่างนะครับผมเอาสอดมาเข้าบ่วงข้างบน ครับผม ปลายส้นสีแดงมาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วงจับเอาเชือกเส้นสีเขียวที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาครับผม เรียบร้อยครับผม อีกรอบมาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วง นะครับ วางไว้ข้างบนครับ สีเขียว สีเขียวต้องพับสีแดงลงมาครับผมพับสีแดงลงมานะ ก็ ดัน บ่วงสีเขียวขึ้นก็ หักพับลงมา สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมกล่องตำนานอีสานสิมาสอนที่มัดเชือกอีกแบบนึงนะครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับผม ผมมีสองวิธีนะครับ ต่อเชือกแบบง่ายๆครับผม นี่นะครับผม มาด้านล่างนะครับผม ครับ สีเขียวมาวางข้างล่าง นะครับผม เอาส้นสีเขียวออกนะครับ นี่ สีแดง พอมาบ่วงสีเขียวพับสีเขียวมา สีเขียวมาวางข้างล่าง นะครับผม เอาส้นสีเขียวออก นะครับ เชือกสองเส้นนะครับผม เดินนะครับเดินบนเลย เส้นสีแดงนี่เราต้องเอาปมขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาส้นขึ้นมาข้างบนตรงห่วง บนเส้น นะครับผม พับสีแดงลงมาครับผมพับสีแดงลงมานะ ก็ ดัน บ่วงสีเขียวขึ้นก็ หักพับลงมา พับสีเขียวมาแล้วก็สอดสีแดงขึ้นข้างบน แล้วก็มาจับสองเส้นสีแดงข้างล่างก็ โอ้ แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอนได้แชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม สวัสดีครับจากกล้องตำนานอีสานครับผม ครับ เชือกสองเส้นนะครับผม เดินนะครับเดินบนเลย มาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วง นะครับ วางไว้ข้างบนครับ สีเขียว สีเขียวต้อง พับสีเขียวมาแล้วก็สอดสีแดงขึ้นข้างบน แล้วก็มาจับสองเส้นสีแดงข้างล่างก็ โอ้มีวิธีหนึ่งนะครับผม ผมมีสองวิธีนะครับ ต่อเชือกแบบง่ายๆครับผม นี่นะครับผม แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอนเชือกเส้นสีเขียวข้างล่างนะครับผมเอาสอดมาเข้าบ่วงข้างบน ครับผม ปลายส้นสีแดง ไม่มีหลุดครับแน่นหนาถาวร แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอนพับสีแดงลงมาครับผมพับสีแดงลงมานะ ก็ ดัน บ่วงสีเขียวขึ้นก็ หักพับลงมาช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม สวัสดีครับจากกล้องตำนานอีสานครับผม ครับ นี่ สีแดง พอมาบ่วงสีเขียวพับสีเขียวมา มาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วง เรียบร้อยง่ายๆครับผม มาดูช้าๆใหม่นะครับผม พับสีเขียวมาแล้วก็สอดสีแดงขึ้นข้างบน แล้วก็มาจับสองเส้นสีแดงข้างล่างก็ โอ้ นะครับ วางไว้ข้างบนครับ สีเขียว สีเขียวต้องมาสอดเข้าบ่วงรูบ่วง สีแดงก็สอดอ้อมมาข้างล่างมาสอดอ้อมมาข้างล่างก็สอดขึ้นมา ในบ่วงทำเป็นบ่วงเขียว พร้อมใส่สีแดง ทำเป็นบ่วงเขียว พร้อมใส่สีแดง ครับ ประกบกันครับผม นี่ครับ พับสีแดงลงมาครับผมพับสีแดงลงมานะ ก็ ดัน บ่วงสีเขียวขึ้นก็ หักพับลงมา ง่ายๆไม่มีหลุดครับผม ฝากคลิปหน่อยนะครับผม มีประโยชน์ก็ช่วย สีเขียวมาวางข้างล่าง นะครับผม เอาส้นสีเขียวอ้อมง่ายๆไม่มีหลุดครับผม ฝากคลิปหน่อยนะครับผม มีประโยชน์ก็ช่วย แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอนนะครับ นี่ สีแดง พอมาบ่วงสีเขียวพับสีเขียวมา เรียบร้อยง่ายๆครับผม มาดูช้าๆใหม่นะครับผม แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม ง่ายๆครับอีกวิธีหนึ่งครับจะสอน แล้วเราก็ดึง ครับโอเคนะครับผม